หนึ่งอุปกรณ์ในรถที่หลายคนมองข้ามแต่มีประโยชน์มากหากใช้งานเป็นบางคนยังไม่เคยใช้งานเลย วันนี้นะครับครูตั๋งจะมาแนะนำพวกเราเกี่ยวกับอุปกรณ์หนึ่งที่อยู่ในรถยนต์ติดกับรถมาทุกคันนะครับ ซึ่งมีประโยชน์สำหรับผู้ขับขี่นั่นก็คือ ตัวบังแดดนะครับที่กันแดดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูตั๋งถามก่อนนะครับ ใครใช้ตัวนี้ในการแต่งหน้านะครับ มันจะมีกระจกเห็นไหมมันจะมีกระจกนะครับ ใครใช้ตัวนี้ในการแต่งหน้าอยู่บ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย หรือใครที่ใช้ตัวนี้ในการ แอบเงินอยู่บ้างนะครับ หลายคนนะเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปนะครับ คุณผู้ชายนะครับ รีบเก็บเงินด่วนนะครับ ใครที่แอบไว้ในช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านคนนั่งหรือด้านคนขับ นะครับ ระวังไว้นะครับ ความลับของท่านถูกเปิดเผยแล้วนะครับ <laughs> คุณผู้หญิงรู้แล้วนะครับ ทีนี้หลายคนแอบเงินในนี้นะครับ ใครแอบเงินบ้างนะครับคอมเมนต์ออกกันหน่อยนะอ่ะจริงๆประโยชน์ของมันมีนะครับ ตัวนี้มันสามารถไว้ใช้ก็คือชื่อของมันก็คือที่บังแดดนะเวลาเราขับรถนะครับ เราจะเจอแสงแดด สมมุติว่าแสงแดดแบบนี้ นะครับ เราจะเจอแสงแดดนะเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับในการบัง เวลาแดดมันส่องนะครับ ระดับสายตาแบบนี้ เวลาแดดแสงอาทิตย์มันแยงตาพอดีนะครับ เราสามารถพับลงมานะครับ เพื่อเป็นการบังนะครับ อย่าให้บังสายตานะครับ ให้บังตรงแสงแดดพอนะครับ แล้วให้เรามองเห็นช่องด้านล่างนะจะทำให้การมองทัศนวิสัยเนี่ยคือแสงจ้ามันไม่เข้าตา เราจะมองเห็นทางสะดวกกว่านะครับ บางคนเนี่ยนั่งเล็งอยู่นะครูตั๋งเคยสังเกตเห็นหลายคนนะครับ ใช้งานตัวนี้ไม่เป็นนะครับ มันมีทั้งด้านคนนั่งและด้านคนขับ ใช้ได้เหมือนกันคนที่นั่งถ้าแสบตาก็เอาลงมาได้นะครับหลายคนไว้ใช้เวลาแต่งหน้าเวลาลงจากรถ นะครับ ก่อนลงจากรถก็ใช้ได้เหมือนกันมันมีกระจกให้นะครับอำนวยความสะดวกนะ เอาไว้เช็คหน้าดูว่าเราพร้อมหรือยังนะครับ ในการก่อนที่ลงจากรถอ่ะทีนี้การใช้งานตัวนี้มันสามารถด้านหน้าได้ด้วย ด้านข้างได้ด้วยนะครับ เราสามารถยกเห็นไหมมันจะมีช่องตัวนี้นะครับ เราสามารถยกออก นะครับ แล้วพลิกมา เห็นไหมพลิกมาบังด้านข้างแบบนี้ เวลาเราขับรถแล้วมีแดดมาด้านข้างนะครับ มีแดดมาด้านข้างแบบนี้ เราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยในการบังนะครับ อย่าให้แดดมันเข้าตาหรือแดดมันโดนหน้าเรานะครับ การใช้งานที่ถูกต้องของมันนะครับการที่บังแดดนะครับ หลายคนยังไม่เคยใช้ครูตั๋งเชื่อเลยนะครับ ไหนใครไม่เคยใช้บ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกเรากันหน่อยนะ <laughs> อ่ะทีนี้ มันปิดมันสามารถโยกมาได้แบบนี้แล้วก็โยกปิดได้นะครับ การใช้งานที่บังแดด นะจุดประสงค์สำคัญก็คือการใช้บังแดดเวลาเราขับขี่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับบังแสงแดดที่แยงตานะครับ หรือว่า บางครั้งเกิด ขับลงไปขับไปนะครับ เจอทางที่ว่าไปทางทิศตะวันออกแล้วแดดส่องพอดีนะครับ ก็ช่วยตัวนี้ช่วยได้เยอะมากนะ เวลาขับรถนะครับ หลายคนไม่เคยใช้เลยนะครับ ใส่แว่นดำก็ยังแสงยังจ้าอยู่ ก็ให้ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับเผื่อจะเกิดประโยชน์ โอเค สำหรับที่บังแดดนะครับ ใครใช้แบบไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ